Python mini course เรียน Python ใน 3 นาที วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ Object นะครับในตอนที่ 2 ครับ เมื่อเราจะทำงานกับข้อมูลนะครับ เราก็ต้องเอาข้อมูลเนี้ยไปใส่ใน Object เพื่อให้ตอบโจทย์เรื่องของโครงสร้างของ Python ครับ แต่หากมีข้อมูลหลายตัวนะครับ เราก็อาจจะต้องมีเรื่องของโครงสร้างข้อมูลเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้โครงสร้างต่างๆ ที่นิยมใช้กันนะครับ อันแรกคือโครงสร้างของ list นะครับ โดยใช้สัญลักษณ์เป็นวงเล็บเหลี่ยมแบบนี้ครับ ซึ่ง list นะครับจะเป็นโครงสร้างข้อมูลที่เราใช้เก็บข้อมูลหลาย ๆ ตัวเข้าไปข้างในตัว list ตัวนี้ครับ โดยมีการจัดการข้อมูลหลัก ๆ นะครับ คือการเรียงลำดับข้อมูลตามลำดับที่ใส่ลงไปครับ อย่างเช่นถ้าผมมีข้อมูลใน object string นะครับ ใส่เข้าไปอยู่ 3 ตัวคือ a b c อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะบอกได้ว่า a b c เป็นข้อมูลที่อยู่ใน list ครับ สังเกตว่าถ้ามีข้อมูลหลายตัวนะครับ จะมีลูกน้ำคั่นแบบนี้ครับ และการเก็บใน list นะครับ ก็จะอ้างอิงจากตำแหน่งครับ ก็คือถ้า A อยู่ด้านหน้าเนี่ย ก็จะเรียกว่า A อยู่ตำแหน่งที่1ครับ B อยู่ตำแหน่งที่ 2 ไล่ไปครับ และข้อมูลใน list เนี่ยก็จะเป็นอะไรก็ได้เนาะ จะเป็น list จะเป็น list ซ้อน list ก็ได้นะ จะเป็น string จะเป็น integer จะเป็น boolean ก็ได้หมดเลย ถ้าเรากด run ตัวนี้นะครับ สร้าง list ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่ามีการสร้าง list ขึ้นมาเรียบร้อยครับ ถัดไปคือเรื่องของ dictionary ครับ dictionary ก็จะเป็นอีกโครงสร้างข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่นิยมใช้มากๆเลย dictionary นะครับจะใช้สัญลักษณ์วงเล็บปีกกาอย่างนี้ครับ แต่ว่าจะไม่ใช่แค่ปีกกานะครับ จะต้องมีโครงสร้างดังต่อไปนี้ด้วยครับ ด้วยความที่ dictionary นะครับเป็นการเก็บข้อมูลแบบหมวดหมู่ หมายความว่าเวลาที่เราต้องการเก็บข้อมูลอะไรก็ตามนะครับ เราจะต้องมีการตั้งชื่อหมวดหมู่ขึ้นมาครับ คล้ายๆกับลักษณะของ dictionary หรือพจนานุกรมที่เราใช้กันนั่นเองครับ ที่มีการระบุไปเลยว่าข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ยกี่ตัวก็ตามเนี่ยนะครับ จะเก็บเอาไว้ในหมวดหมู่อะไร อย่างเช่นคำศัพท์ต่างๆ ที่ขึ้นต้นด้วย A ก็จะอยู่ในหมวดเดียวกันครับ ซึ่งลักษณะของหมวดหมู่และข้อมูลนะครับ จะเรียกว่าเป็นการจัดการข้อมูลแบบ key value pair ครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นโครงสร้างหลักๆของ dictionary เลยครับ โดยถ้าเรามีข้อมูลหลายตัวนะครับ ก็เช่นเดียวกันเราใช้ลูกน้ำคั่นครับนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว colon ตัวนี้นะ มาคั่นระหว่าง key แล้วก็ value ครับ ซึ่ง dictionary เนี่ยจะไม่ได้เก็บข้อมูลตามตำแหน่งนะครับ แต่ว่าจะเก็บอ้างอิงจากตัว key นั่นเองครับ ถ้าเรากด run ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการสร้าง dictionary ขึ้นมาครับ และ Object อีกตัวหนึ่งนะครับคือ set ครับนะ set ใช้วงเล็บปีกกาเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่มีลักษณะของ key value pair ก็จะใส่ข้อมูลเข้าไปเลย set เนี่ยจะใช้เก็บข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันครับ ลักษณะคล้ายๆกับเซตในคณิตศาสตร์นั่นเอง อย่าลืมติดตาม Python Mini Course นะครับ